เรียบร้อย
หยุดปฏิบัติหน้าที่
หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
นะฮะผลสุทธิก็คือทั้งประเทศนี้เห็นด้วยกับฮุนเซนหมด
แล้วก็
ทุกคนสนับสนุนฮุนเซนทางอ้อมเพื่อจะล้มนายกรัฐมนตรีที่ตัวเองไม่ชอบ
เราไม่พูดถึงกระบวนการเนาะเราพูดถึงระหว่างเราพูดถึงผลสุทธิมันออกมาเป็นแบบนั้นแหละอธิบายอย่างอื่นไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ สะท้อนถึง
เท่ากับยอมรับให้ฮุนเซน แทรกแซงกิจการภายในไหม
มีอำนาจเหนืออธิปไตยไทย
เออมีอำนาจเหนืออธิปไตยแล้ว
สามารถ เราเถียงกันเนาะเราเถียงกันว่าเฮ้ยคณะรัฐประหารแม่งมาจากใครวะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเลยแม่งเปลี่ยนรัฐบาลได้
อืม อืม
หลังๆเรามาเถียงกันว่าเอ้ยตุลาการ9คนแม่งมาจากใครวะแม่งเปลี่ยนรัฐบาลได้เขานี่ฮุนเซนแม่งเป็นใครวะเป็นคนนอกราชอาณาจักรด้วยแม่งเปลี่ยนรัฐบาลได้
อืม เออ หรือว่าไอ้ ระเบิดกลางกรุงที่ฮุนเซนพูดถึงคือกลไกในประเทศไทย
อืม
ใช่หลักๆมันก็ต้องว่ากันที่ภายในของเรานี่แหละใช่ไหมแต่ว่าโอเคแหละภายในของเราก็เลยเป็นช่องโหว่ไงเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ครับ
เอาเข้าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันสะท้อนว่าโครงสร้างและการออกแบบการเมืองภายในของเรารวมทั้งรัฐธรรมนูญ 60 นะมันทำให้ประเทศเราอ่อนแอจนกระทั่งเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงได้
อืม หรือเปิด
อืม
อันนี้บอกเลย
โอกาส ให้ต่างชาติเข้ามาเดาหรือว่ามี conspiracy ใดๆในประเทศไทยได้
ใช่กรณีฮุนเซนกรณีเดียวเนี่ยฉีกรัฐธรรมนูญนี้ได้เลย
อืม
มีความชอบธรรมที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เลยเพราะมันเห็นเลยว่า
อืม
รัฐธรรมนูญของเราไม่เอื้อที่จะ
อืม
รับมือกับอริราชศัตรู
อืม
ถ้าพูดกันแบบภาษาฝ่ายขวาหน่อย
อืม
อืม
ถูกปะล่ะ
ถูก
มีใครเถียงอ่ะ เพราะนั้นแปลว่าถ้าเกิดไม่แก้อย่างนี้นะต่อให้มีกรุงศรีอยุธยา1ครั้งที่1ครั้งที่2มันก็โดนเผาหมดอ่ะโดนยึดเมืองหมดอ่ะเสียเอกราชแน่นอน
อืม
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 มันมีจุดโหว่อ่ะมึงจะยิงปืนใหญ่ทีมันก็ต้องไปทะเลาะกันก่อน
อืม
แล้วก็สุดท้าย
นายกมีอำนาจยิงปืนใหญ่ไหมฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ท่านสมุหนายกมีอำนาจในการสั่งการหรือเปล่าอย่างนี้
แค่ปล่อยมาทีเดียวอย่าไปไว้ใจขุนพลคนนี้อย่าไปไว้ใจนายกจบแม่งศาลรัฐธรรมนูญสอยเลย
อืม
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 เรียบร้อยฮะการเมืองเราอ่อนแอเองช่วยไม่ได้
อืม
ถ้าใช้มาตรฐานนี้ต่อไปนี้ก็คือนายกห้าม
อืม
คุยโทรศัพท์ แบบในทางส่วนตัว
ไม่แต่เขาก็อ้างว่าอะไรนะ การคุยโทรศัพท์ในลักษณะนี้ คือมันก็จะมีคนอ้างว่า คุยโทรศัพท์ส่วนตัวไม่ผิดหรอกแต่ว่าท่าทีตอนคุย การที่ไปรับว่าแม่ทัพภาคสองเป็นศัตรูเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันทำทายลูกน้องอะไรเงี้ย
คือเดี๋ยวนั้นมันเป็นการคุยส่วนตัว อย่ามาตอแหลเลยอันนี้ในทางมนุษย์เลยนะนี่เป็นการคุยส่วนตัวในประเทศนี้มีใครไม่วิจารณ์ไม่นินทาเจ้าบ้างมี
อืม อืม
อืม
ใครไม่นินทากองทัพบ้างมีใครไม่นินทานายกรัฐมนตรีบ้าง
ผมเชื่อว่าคนที่รักเจ้าที่สุดก็เป็นคนที่นินทา
อืม
โคตรเลย
เจ้าหนักที่สุด
โคตรเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการเจรจาทางโทรศัพท์เนี่ยเป็นเรื่องที่
อย่าให้เอ่ยชื่อ อย่าให้กูเอ่ยชื่อ
เป็นที่ทางสำหรับการต่อรองการคุยกันไปแต่ว่าทั้งหมดไปดู 17นาทีเนี่ยปล่อยคลิปมาเนี่ยคุณไปดูเนี่ยมันมีอะไรเสียหายไม่มีอะไรเสียหาย
อืม อืม
แล้วทุกวันนี้ประเทศไทยก็ไม่ได้เสียอะไรนะ
ถูกปะ และพูดจริงๆเลยถ้าไม่ได้ใช้การโทรศัพท์อย่างนี้นะ มึงจะให้มาลิศ รัฐมนตรีของเราเนี่ยเข้าไปเจรจากับฮามาสปล่อยตัวประกันเหรอ
อืม
เขาก็เจรจาทางโทรศัพท์แล้วคุณก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในเขาต่อรองอะไร
อือฮึ
ใช่ไหมเอาอะไรไปแลกเอาอะไรไปอะไรหรือเปล่าเพื่อช่วยชีวิตคน
อืม
ผลสำเร็จมันออกมาเนี่ยมันออกมาได้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆมันมาจากการแลกด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่างอย่างใดทั้งสิ้นอ่ะ
อืม
อืม
หรือว่าก็ติดหนี้กันไว้ข้างหน้าในอนาคตอะไรเราจะช่วยเหลือเขากลับ
อืม
มันก็จะมีวิธีอะไรแบบนี้เสมอเพราะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการเจรจาและจริงๆเป็นเขตแดนที่กูสงสัยอยู่นะว่าจริงๆข้ออ้างของศาลรัฐธรรมนูญสามารถยกอันนี้ได้เลยด้วยการบอกว่าอันนี้มันเป็นเขตแดนของการทูตหมายความว่า ในพื้นที่ของสนามบินเนี่ยใน terminal เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อำนาจรัฐไทยเข้าไปไม่ถึงและอำนาจรัฐของอื่นๆประเทศอื่นๆเข้าไปไม่ถึงมันจะเป็น
อืม อินเตอร์ อืม เข้ามาไม่ได้
อืม
พื้นที่กลางและพื้นที่เจรจาเนี่ยมันเป็นพื้นที่กลาง
อืม
อันนี้ยกได้เลยศาลยกได้เลยว่ามันไม่ใช่อยู่ในอำนาจอธิปไตยของไทย
อืม
แต่โทรศัพท์อยู่ในไทยนะ
ก็อยู่กับเขาด้วยไง
อืม
คือมันเป็นพื้นที่ทางการทูตอ่ะ
อืม
อืม
เข้าใจป่ะมันเป็นพื้นที่ทางการทูตเหมือนกับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มันก็จะมีพื้นที่ที่เขตปลอดทหารที่เอาไว้เจรจากันเอาไว้ข้ามแดนกันแล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าตอนนั้นที่เกาหลีเหนือเจอเกาหลีใต้แล้วมีทำอยู่ก็เอาไว้ข้ามแดนตรงนั้น
อืม อืม
อืม
มันเป็นพื้นที่ทางการทูตที่ เว้นไว้สำหรับอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ด
อืม
อืม
ขาดของอธิปไตยของประเทศใดประเทศหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
อืม
เป็นพื้นที่สำหรับการเจรจาและการพูดคุยอ่ะ
อืม
อือฮึ
นั้น มันยกได้คือในแง่ที่ว่ามันยังยกเรื่องแป้งได้เลยอ่ะ
อืม
ศาลของออสเตรเลียไม่มีอำนาจในอธิปไตยของไทยก็ผิดความผิดเรื่องยาเสพติดก็ยกเฉย
อืม
อืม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 เข้าใจแต่ว่าทีเนี้ย คือผมมองไปที่ช็อตต่อไปอ่ะมองไปที่อารมณ์คนพอดีเมื่อวานเนี่ยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นนะ
อืม
ก็ได้ยินเขาคุยกันเป็น topic แบบว่าหลุดแล้วนะนายกไปแล้วแล้วพูดแบบ
ดีใจเหรอ
เออ
กลุ่มไหนอ่ะ
ผมไม่รู้แต่ว่าเนี่ย ชอบไปได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แปลกเนาะคือมันสร้างกระแสกันมาเนาะแล้วก็
มันเป็น อืม
ก็บิ้วกันมา
มีกี่
จนกระทั่งให้คนส่วนหนึ่ง อนุญาตและหลับหูหลับตากับการใช้อำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย มาแทรกแซงได้
ก็ไม่แปลกมันพูดกันต่อมามันพูดกันในระดับที่นายกคนนี้ไม่เก่งนายกคนนี้ไม่มีความอะไรก็ว่ากันไปแต่ถามจริงๆเถอะว่าไปดู คือมันก็ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะคือถ้าเกิดเราตามข่าวเราก็จะรู้ว่า
อืม อืม
เงื่อนไขมันเต็มไปหมดมันไม่ได้เป็นเรื่องที่จะสร้างสวรรค์วิมานได้อ่ะนายกรัฐมนตรีอ่ะมันอยู่ในเมื่อวานก็พูดเนาะว่ามันอยู่ในนรกอ่ะคุณจะไปเรียกร้องหาสวรรค์วิมานทำหอกอะไร
อืม อืม
อืม
อืม
ใช่ปะคือนรกนี้มันออกแบบมาภายใต้รัฐธรรมนูญ 60 แล้วก็มันก็ทำกันมา 10 ปีภายใต้การสืบทอดอำนาจของประยุทธ์จนกระทั่งมาอยู่ปัจจุบันเพราะฉะนั้น ระบบราชการมันแข็งแรงมาก
อืม
มาเปลี่ยนถวิลจำได้ไหมเปลี่ยนถวิลยังไม่ได้เลยในสมัยรัฐธรรมนูญ 50 เนาะ
อืมอืมอืม
มา 60 มันรัดมากกว่านั้นอีกมีข้อหาเรื่องจริยธรรมมีข้อหาเรื่องนู้นเรื่องนี้จะไปโยกย้ายราชการทำให้มันได้ตามหวังอ่ะมันยากในแง่ของการปฏิบัติอ่ะทะลวงอะไรแต่ละเรื่องอ่ะมันไม่ได้ง่ายๆ
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มันอยู่บนนรกแต่ว่าเราก็เรียกร้องอยากจะมีสวรรค์อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เมื่อมันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นความยากลำบากของแพทองธารของนายกรัฐมนตรีของเศรษฐาที่อยู่ภายใต้นี้และพยายามจะดันเพดานให้ได้แต่มันขยับไม่ได้หรือขยับได้น้อย
อืม
อันนี้ มีแต่คนที่ตามข่าวและรู้ข่าวมา10 กว่าปีคือหมายถึงว่าเห็นกระบวนการพัฒนาตกต่ำเลียต่ำเตี้ยเลี่ยดินของประเทศไทยการเมืองไทยก็
อืม
อืม
จะเข้าใจว่ามันไม่ใช่งานง่ายของแพทองธารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยหรืออะไร
อืม
ต้องแบบแทนที่จะเลือกหล่อๆอยู่ก็เลือกจะจัดตั้งรัฐบาลนะสู้กับนรกอยู่กับนรกเนี่ยอยู่กับความเป็นจริง มันก็เป็นกลไกที่ต้องถือว่า เสียสละอยู่แล้ว ผู้เสียสละเดี๋ยวคนก็ทัวร์ลงอีกก็มันก็ต้องภาวะ
มาอยู่แล้ว
เลือกไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เป็นภาวะที่จะสู้สุดใจอ่ะแม้จะอยู่ในนรกก็จะสู้อ่ะ
สู้สู้สู้สุดใจคนไทย
อืม
ก็ เพราะฉะนั้นถ้ามองกันแบบนี้มองแบบเข้าใจติดตามข่าวสารเนี่ยก็จะรู้ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นความผิดของนายกรัฐมนตรีคนนี้เลย
อืม
มีแต่
แต่คนเชื่อว่าผิดแล้ว
คนเชื่อว่าผิดทุกเรื่อง
คนเชื่อว่าผิดทุกเรื่อง <coughs> ผิดตั้งแต่ทาลิปสติกตอนประชุมสภาแล้วจริงๆจะมีคนยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะ
ทาลิปสติกนะ
ผิดกฎหมายมาตราไหน ขณะฟังฝ่ายค้านอภิปรายแล้วนายกเอาลิปสติกมาทาเนี่ยกำลังต้องไปเปิดกฎหมายแม่ยันกฎหมายหลานดูเลยนะว่าผิดกฎระเบียบข้อไหน
กฎหมายหลาน
หรือแบบกฎสภาอะไรเงี้ย
คือกูเข้าใจมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นสังคมแบบไหนก็ไม่รู้แต่สังคมแบบประชาธิปไตยมันเป็นสังคมที่ยืนอยู่บนสิทธิเสรีภาพของปัจเจกบุคคล
อืม
อืม
เมื่อเราเคารพในสิทธิของปัจเจกบุคคลหรือ
อืม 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 อืม
เข้าใจได้ว่านั่นเป็นเรื่องสิทธิบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือกูเดือดร้อนใครเนี่ย
ครับ
อืม
เรื่องแบบนั้นนะเอามาสำหรับเป็นการเป็นข้ออ้างหรือเป็นความผิดใดๆไม่ได้เลย
อืม
อืม
สิทธิเสรีภาพเป็นข้อหนึ่งของรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำ
อืม
น้ำหนักมากกว่าเรื่องอื่นๆด้วยซ้ำมันจะมีความมั่นคงไปทำไมถ้า ไม่ให้สิทธิเสรีภาพของความมั่นคงปลายทางผลของมันเนี่ยเพื่อปกป้องสิทธิของปัจเจกบุคคลนั่นแหละ
อืม
ถูกปะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายความมั่นคงชนิดไหนปลายทางของมันเนี่ยหรือระบอบการเมือง หรือผลประโยชน์หรือการบริหารเศรษฐกิจอำนาจบูรณภาพทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปเพื่อ
อืม อืม
ให้แต่ละบุคคลมีสิทธิเสรีภาพ
อืม
อืม
เราจึงเรียกว่า เป็นประชาธิปไตยเพราะแปลว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศไง
อืม
อืมอืม
นั้นเขาจะทาลิปสติกก็เรื่องของเขา
อืม
หรือ
เนี่ยแต่ว่าการเมืองไทยมันคือ
อืม
ไม่ได้มึงต้องอยู่ในระเบียบเรียบร้อยซึ่ง
ใช่
ระเบียบเรียบร้อยเป็นรัฐธรรมนูญประเภทไหนวะ
หรือการใส่รองเท้าคู่ละ50,000ไปเดินตรงชายแดนก็ไม่ได้นะ
อืม
เพราะเขาไม่ได้ไป50,000แล้วก็มีสิทธิ์ไปเหยียบหัวมึงก็เปล่านี่
เขาอาจจะ ผิดรัฐธรรมนูญ การใส่รองเท้าคู่ละ50,000ทำให้เกิดภาวะหมั่นไส้ในหมู่ประชาชน
เขาจะ 55,000 55,000เนี่ยต่อให้มือ55,000,000แล้วสามารถไปวางบนหัวไอ้นบได้
อืมทำไมต้องหัวผม
มันไม่มี
ทำไมต้องหัวผมอ่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าบาทเดียวแล้วไปยืนบนหัวไอ้นบได้อันนั้นก็ผิด
อืม
การยืนบนหัวไม่ได้
อืม
เขาไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
แต่ถ้ารู้สึกว่าใส่ที่เท้าแล้วไปหนักที่หัวใครเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ก็ มันก็ใช่ไงก็ใช่ไงมันไม่มี
อืม
อืมอืม
แล้วก็มันก็จริงๆไอ้เรื่องของกลุ่ม target ของกลุ่มเศรษฐกิจนะ50,000จะแสนหนึ่งมันก็ไปสร้างเศรษฐกิจมันก็ไปสร้าง
อืม
value added ของมูลค่าทางเศรษฐกิจซึ่งมันก็ทำให้อะละเราไม่ได้ผลิตเองแต่อย่างน้อยคนที่เอาเข้ามาขายอ่ะร้านค้าก็ได้กำไร
อืม
30%
อืม
ใช่ไหมโดยไม่ต้องผลิตเองเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการค้าไปขายมามันก็ไปสร้างงานสร้างอาชีพ
อืม อืม อืม
เอ้ยนี่มัน101สุดๆ
วันก่อน
ทำไมครับ
วันที่นายกไปภาคอีสานหรือภาคเหนือแล้วใส่เสื้อกั๊กยี่ห้อพาด้า
โดนอีก
สื่อพาดหัว นายกใส่เสื้อกั๊กราคาสุดหรู พาด้า
แล้วไม่รู้
ฮะ
ก็เป็นยี่ห้อแบรนด์ดังไหมอ่ะ
ก็พาด้าไง
อ่าฮะ ก็ใช่ไงก็ไม่ต่างกับรองเท้าใช่ไหมเออมันก็ไม่ได้ไปปิดปากใครนี่ไม่ได้เอาเสื้อกั๊กไปรัดปากใครนี่
แบบ พาด้า คือแบบถ้าเกิดทำงานขยันขยัน
คนเป็นหมื่นล้านมึง
สักพักหนึ่ง
คนเป็นหมื่นล้านใส่ปลาด้านี่กระจอกมาก
เออ
กระจอกเปล่าวะ
ไม่ มันก็ระดับหนึ่งมันก็ระดับแบบ มาตรฐานอะมันไม่ได้แบบว่า
ถามว่าวันนี้
ล้ำไปอย่างเงี้ย
ถามว่าวันนี้ถ้าผมมีตังค์ล้านหนึ่งแล้วแบบเจอเสื้อกั๊กพาด้าไซส์พอดีตัวผมซื้อนะ เก็บไว้
5% ของหมื่นหนึ่งเลยของล้านหนึ่งเลย
เท่ๆก็ใช่ไง
ก็เยอะนะ
ก็ซื้อเก็บไว้ขาย ถ้าเกิดใครเคยไปเซ็นทรัลเวิลด์เนาะนอกเรื่องนิดนึงอะไปดูร้านขายของมือสองอะในเซ็นทรัลเวิลด์ประมาณชั้น5มันจะมีร้านช็อปมือสองอะ
ไปบ่อยเหรอ
ฮะ
ไปบ่อย
ไม่ประเด็นอย่างนี้
ไปดู
ประเด็นของกูก็คือว่า
คือคุณก็ไปเอื้อมถึงได้ไงถ้ามีปัญญาระดับหนึ่งอะ
คนไทยอ่ะไม่ต้องไปห่วงคนรวยว่าเขาจะใช้เปลือง
อืม
อืม
เราจำเป็นที่จะต้องทำให้เขาใช้เปลือง
ใช่
เพื่อจะได้เอาเงินมาสะพัดในระบบ
เพราะทุกการเปลืองเนี่ย เรา
ใช่
ประเทศมีรายได้
เออ
อืม
ไม่เข้าใจคนไทยเนี่ยห่วงจริงๆไม่ใช่ห่วงหรอกอิจฉาหรือไม่ก็อะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมหรือว่ายังไงก็ไม่รู้มันซับซ้อนนะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าคนรวยอ่ะเขาอยากจะเอาเงินไปเผาในบ่อนเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมแพงๆก็เรื่องของเขาดีแล้วจะได้เงินมันจะได้กลับเข้าระบบ
อืม อืม
อืม
อืม
ไม่ต้องไปกู้แบงก์
อืม
เงินมันก็เข้ากลับมาระบบมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น
อืม อืม
อืม
เรื่องง่ายๆเองอ่ะกลับมาเรื่องนายก
ไปกลับมาเรื่องนายกจริงๆเนี่ย
อืม
นี่ก็เรื่องนายกแต่เอากลับมาเรื่อง
<coughs> ใช่ จริงๆเนี่ย
หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
เราพูดไปเกือบครึ่งแล้วมั้งแต่ว่านบมันตั้งมาสามเรื่องหลักที่จะมาเป็นแกนหลักเนาะ
อืม
เรื่องแรกเนี่ยคือ เบื้องหลังความคิดศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักงานนายกรัฐมนตรีเพียงเพราะถูกแบล็กเมลทางโทรศัพท์อันเนี้ย พูดไปแล้วในเบื้องต้นมีการวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันไม่ควรที่จะหยิบมาเป็นไอ้นี่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของการพูดคุยทางการทูตเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือรัฐบาลเพื่อไทยจะเอายังไงต่อ
อืม อืม
อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนตั้งคำถามกัน <coughs> เล่าโจ๊กให้ฟังนิดนึง เมื่อวานนี้นั่งอยู่กับเพื่อนๆหลายคนเนาะ มีพี่ท่านหนึ่งเดินเข้ามา ก็ไว้ใจกันเพราะว่ารู้จักกับเขา เขาเคยเป็นหัวหน้าเก่าเรา
อืม
ก็ถามเขาว่าเอาไงต่อดีครับพี่ ทุกคนในห้องก็บอกว่าเครียดอ่ะ
อืม
พี่ก็บอกว่า อะไรนะ ชีวิตมันก็ต้องโลดโผนแบบนี้แหละคุณ อย่าไปเครียด
อืม อืม
รู้ไหมว่าใคร ให้ทาย
รู้
อืม
รู้
อืม
เมคินเหรอ
ชีวิตมันก็ต้องโลดโผน แต่สำหรับผมก็คือ มันโลดโผนปีละครั้งนะ
ความถี่ของการโลดโผน
<laughs> มันถี่เกินไปนะ
มันโลดโผนตั้งแต่ผลเลือกตั้งนะแล้วก็เรื่อยมาตอนนายกเศรษฐาเนาะก็โลดโผนแล้วนายกอิงก็โลดโผน
โอ้โหนี่มึงแค่รัฐบาลนี้
อืมอืมอืม
<laughs> ถ้ามึงอยู่ตั้งแต่รัฐบาลเพื่อไทยไทยรักไทยนั่นน่ะโลดโผนชิบหาย
อืม
ชีวิตโลดโผนมากพูดจริงๆเลยเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา
อืม
มีจังหวะลาบๆเรียบๆอยู่แค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็วูบ
อืม ท้องหวิว
อืม
วูบ
เลย
อืม
วูบ แต่ว่าเราโดนหนักมากว่านี้แล้ว
นายกปีละคน
เราโดนรัฐประหาร
อืม
2ครั้งนะสำหรับเพื่อไทยเนี่ยโดนรัฐประหารไป2ครั้งจริงๆไม่ใช่เราเนี่ยหมายถึงประเทศไทยด้วยโดนรัฐประหารไป2ครั้ง
อืม อืม อืม
มีกรณีเสื้อแดงสังหารกลางเมืองกันไป100ศพ
อืม
อืม
เนาะมี
แล้วก็มีคนออกมาล้างเลือด ผู้น่ารัก
การหมิ่นแคลนอย่างเป็นระบบอย่างอยู่ในวัฒนธรรมเลยเนาะเรื่องไอ้
อืม อืม
cleaning Big Cleaning Day อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เรามีโรดผลไปแบบใช้ตุลาการเช่นสมัครสุนทรเวชอย่างนี้
อืม อืม
มีสมชาย
สมชาย
สมชายวงศ์สวัสดิ์
วงศ์สวัสดิ์อย่างนี้
ยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อืม
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็โดนรัฐประหารใช่ไหมเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าเทียบแล้วดีขึ้นไหมวะ แพทองธารดีขึ้นไหมวะ โดนโทษหนักเบากว่าแต่มันก็เป็น ความร้ายแรงบางประการที่มันสะท้อนว่าระบบของการรัฐประหารมันไม่ได้ใช้อาวุธอีกแล้วมันใช้กฎหมายเลยเพราะนั้น
ใช่ครับ
โดนความผิดปกติที่เบากว่าความผิดปกติที่ผ่านมา
ใช่มันเบากว่าเพราะว่าหนึ่งคุณแพทองธารอาจจะยังในทางการเมืองก็เคลียร์มากเรื่องทุจริตอะไรใช่ไหมแล้วก็ปฏิบัติตามเป๊ะ
อืม อืม
อืม
พยายามจะอยู่บนกรอบแล้วสู้ดิ้นรนกันลงในกรอบนั้น
อืม
แบบค่อนข้างเป๊ะแล้วก็ หาจุดผิดไม่ได้เอางี้แล้วกันหาจุดผิดไม่ได้ก็เลยไปเล่นกันแบบนี้แต่ว่าถามว่า
อืม
ความหนักมันก็คือว่าณบัดนี้น่าจะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเขาจะใช้
อืม
กระบวนการยุติธรรมในการรัฐประหารแทนที่จะใช้กองทัพในการรัฐประหาร
อืม
พูดง่ายๆว่าที่ทางสุดท้ายถ้ากระบวนการยุติธรรมมันหมดความน่าเชื่อถือและหมดศรัทธาจนกระทั่งล่มสลาย
อืม
มันไม่รู้จะหาอะไรที่จะยุติ
อืม
แล้วเป็นธรรม
อืม
แล้วถ้าคนมันเกิดไม่ยอมรับมันขึ้นมาแล้วมันก็อยู่กันไม่ได้แล้วนะ
ใช่
อืม
เข้าใจไหมคือเดิมเนี่ย ถ้าศาลบ้าๆหน่อยอาจจะยุติการรัฐประหารบอกว่าการรัฐประหารน่ะ ไม่ชอบ หรือ
อืม
บอกว่ารัฐประหารชอบแล้วคนโอเคเชื่อตามนั้นหรือยุติเพราะรู้ว่ามันหมดทางแล้ว
อืม
แต่ว่าคราวนี้ถ้ามันวิกฤตศรัทธาขึ้นมา มัน ผู้พิพากษาตัดสินก็ไม่มีคนเชื่อ
อืม
จับกูเข้าคุกกูก็สู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะวิกฤต
เถียง <coughs> เถียงพี่ชูหน่อยไอ้เรื่องวิกฤตศรัทธาเนี่ย เราพูดเรื่องนี้กันมาตั้งแต่แบบโอ้ยนานแล้วนะ
ใช่
ความยุติธรรมเดี๋ยวมันจะเป็นวิกฤตศรัทธาเดี๋ยวมันจะนำไปสู่คนไม่เชื่อถือแล้วมันก็เกิดขึ้นทุกรอบเกิดขึ้นทุกรอบเกิดขึ้นทุกรอบ
อืม
ผลของแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
ก็คุกจริง
แต่ว่ามันไม่ได้ส่งเอฟเฟกต์ให้คนรู้สึกว่า
อืม
รัฐประหารแบบนี้กับรัฐประหารแบบรถถังอ่ะ
อืม
ความรู้สึกโกรธแค้นของผู้คน ไม่เท่ากัน ความรู้สึกว่านี่คือการแย่งอำนาจฉันไปไม่เท่ากัน
อืม
วิธีการแบบมีชัยที่เขียนมาเนี่ย แนบเนียน
ใช่
แล้วก็ลดแรง
เสียดทาน
กระแทก ปัญหาคือว่าในบรรดา activist เองเนี่ยที่พอรู้จักกันเนี่ยก็พูดคุยกันเขาก็มองว่ามันก็คือรูปแบบของการรัฐประหารรูปแบบหนึ่งแต่ ก็ไม่สามารถที่จะออกมาเคลื่อนไหวหรืออะไรได้มากมายเพราะว่า ความรับรู้ของผู้คนนะตอนเนี้ย มันยอมรับ
มันยอมรับนี้ด้วยเหตุผลหลายประการหนึ่งก็คือมันเป็น final say จริงๆคือถ้าไม่ยอมรับแล้วไม่รู้จะไปไงต่อ
อืม
นั้นไม่มีใครกล้าเดิมพันเอาพูดจริงจะไล่ศาลแบบไม่ยอมรับประกาศไม่ยอมรับศาลแล้วเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่กว่าการไม่ยอมรับรัฐประหาร100
อืม อืม อืม
เท่าเลย
อืม
ใช่ป่ะ คือมันเป็นเรื่องที่ไม่มีที่ทางสุดท้ายแล้วที่จะให้มึงคุยกันหรือไม่มีทางไม่มีที่จบแล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่า หนึ่งก็มันก็เป็นเรื่องที่ก็เลยแบบ รู้ว่ามันเป็นการรัฐประหารโดยตุลาการแต่ก็ ต้องยอมมันไปก่อน
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิธีการของกระบวนการยุติธรรมมันก็จะมีลักษณะแบบอย่างศาล ปกติก็จะมี
อืม
อ่ะมึงโดนพิพากษาไม่เป็นธรรมก็เลยโดนพิพากษาไม่เป็นธรรมในคดีอาญาหรือคดีแพ่งทั่วไป
อืม
มึงก็จะมีชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ใช่ไหมมันก็มีวิธีการผ่อน
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมที่จะผ่อนมี3ชั้น
อืม ครับ
อืม
กรณีนี้ก็เหมือนกันอยู่ปฏิบัติหน้าที่มันก็จะมีวิธีมึงรอดูข้างหน้าดิข้างหน้าพอข้างหน้าเสร็จปุ๊บจบปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีอะไรตามมาอีกจะมีเรื่องของยุบตั้งพรรคใหม่หรือเปลี่ยนหรือ
อืม
แก้รัฐธรรมนูญมันก็จะมีวิธีผ่อนอ่ะ
อืม
อืมคือถ้า
มันจะมีวิธีผ่อนยังสู้กันต่อได้
รับประหารมันคือปึกจบ
ปึกเลยจบ
อืม
แล้ว
อือฮึ
กวาดล้างแต่วิธีแบบนี้คือ
ใช่
อืม
ค่อยๆวางหมากค่อยๆวาง
มันเนียนกว่ามันเนียนกว่าแต่ว่าความหมายคือเดียวกัน
อืม อืม
อืม
คืออันเดียวกันก็คือรัฐประหารคือยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม อืม
อืม คำถามคือ เอายังไงต่อ คือ scenario มันมีหลายๆอย่างหนึ่งคือคุณอิงก็หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วพอตัดสินมาไม่หลุดก็ทำงานต่อ run งานต่อ run ผลงานต่อแล้วก็อยู่ครบวาระอันนี้ scenario ที่หนึ่ง ที่เราอยากให้เป็นนะแบบนี้กับ scenario อีกอันหนึ่ง หลุด คือถ้าสมมติพูดไปก่อนนะวิเคราะห์ถ้าหลุด เพื่อไทยยังเหลือแคนดิเดตอีกหนึ่งคน ก็คือคุณชัยเกษม
ที่เริ่มออกงานนะ
มีไปตีกงตีกอล์ฟ
มีไปเปิดงานเด็กเยาวชน <laughs> อะไรแล้วนะ
อืม
นั่นก็คือยังเราก็ยังเห็นความสำคัญของการมีแคนดิเดต3คนใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
อืม
ในระบบการเมืองแบบนี้ ก็ยังเหลืออยู่หนึ่ง
อืม
ถ้าหลุดก็ยังเหลือคุณชัยเกษมแต่ที่ทางพรรคประชาชนเขาเรียกร้องคือเขาอยากให้ยุบสภามันเป็นไปไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่ไหม
เป็นไปได้
เอ๊ะแล้ว
มันยังตีความกันอยู่
รักษาการนายก
รักษาการนายกมีสิทธิยุบสภาได้หรือไม่ก็ยังตีความกันอยู่
คือมีคน อธิบายว่าแทนที่เราจะปกป้องหลักการเรื่องนี้กลายเป็น มีแต่คนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยบอกว่ายุบสภาไม่ได้ซึ่งผมไปนั่งไล่อ่านความเห็นนะ ขณะคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยเองก็ยังมีสองความเห็นเลยคือการที่คุณจะไปตีความว่าคนแบบเชียร์เพื่อไทยหรือแบกหรืออะไรแบกหาเหวที่คุณเรียกก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่า
ใช่
กำลังป้องว่ายุบสภาไม่ได้ผมว่าอันเนี้ยไม่จริงเพราะขนาดคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยกันเองแม่งยังเถียงกันอยู่เลยว่าไอ้เหี้ย
ยุบได้ไหม
ยุบสภาได้หรือเปล่า
เรื่องไม่เคยเกิดขึ้นเรื่องไม่เคยถูกตีความ
อืม
ปัญหาคือมันยังไม่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้มันกำลังถกเถียงกันอยู่แม้กระทั่งในคนเชียร์เพื่อไทยกันเองแม่งยังเกาหัวเลยว่าสรุป
ใช่
ยุบได้ไหม
แล้ว
มันมีสิทธิ์มีอำนาจไหม
ผมว่าแม้แต่ตัวรักษาการนายกอ่ะ ทั้งคนปัจจุบันและคนที่จะเป็นรักษาการอ่ะ
ใช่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 
ก็ยังงงชีวิตตัวเองว่าสรุปแล้วฉันทำอะไรได้บ้าง
ใช่ ปัญหาคือสังคมไทยมันต้องใช้ Final Say แบบศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยและตีความไง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหา
ซึ่งจะมีผลผูกพันใช่ไหมหลักการหลักคิดอะไรมันก็ฝ่ายวิชาการออกมาก็น้อยนักกฎหมายนักอะไรต่างๆในการอธิบายแล้วก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงหรือความรู้เรื่องนี้หรือข้อสรุปเรื่องนี้มีได้น้อย
อืมอืม อืม อืม
นั่นก็ไปอาศัย Final Say แบบ Final Say คือคำพูดเด็ดขาดสุดท้ายมันก็ต้องอาศัยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมันไม่เคยเกิดกรณีแบบนี้
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นศาลจะไม่รับตีความอยู่แล้วว่าศาลไม่ใช่ที่ปรึกษาทางกฎหมาย
ซึ่ง
นั้นต้องเกิดกรณีแบบนี้ก่อนถึงจะไปให้ศาลตีความแต่ว่า
อืม
ยังไงก็ตามฉันทามติเรื่องนี้มันไม่เกิดมันไม่มีมันก็เถียงกันไปแหละ
ใช่ ซึ่งถ้าถามชูวัสในฐานะผู้สนับสนุนเพื่อไทยประมาณหนึ่งชูวัสก็จะตอบว่ายุบสภาได้หรือไม่ชูวัสก็จะตอบว่าไม่รู้
มันยังเป็นเรื่องของจริง
ถ้าความเห็นส่วนตัวก็ต้องตีความด้วยความเห็นส่วนตัวคือกู
เออ
final say ในแบบของกูเอง
ว่า
ถ้าผมกูเป็นตุลาการกูมีอำนาจเด็ดขาดชี้
เออ
อืม
นกชี้ไม้ชี้ไม้แล้วเป็นนกก็ต้องตามนั้นเงี้ยนะ
เออ
กูจะบอกว่ายุบได้เพราะว่าระบอบ
เออ อืม
มันไม่ควรมีทางตัน
อืม
ในระบอบการปกครองมีทางตันแล้วยังไง ให้ทหารมาอนุญาตให้ทหารมาเหรอหรือยังไงหรือให้ใครอำนาจแทรกแซงเป็นไปไม่ได้ระบอบมันต้องมีทางออกของมันตัวมันเองเมื่อทางออกมันไม่เหลือมันเหลือแต่ยุบสภาก็ถ้านักรักษาการนายก
อืม
ต้องมีหน้าที่ในการผ่าทางตันได้
อืม
อืมอืม
หลักแม่งมีแค่นี้เอง
ถ้ารู้สึกว่ามันตันมาก
ถ้ามันตันแล้วมันไม่เหลือทางออกแล้วมันก็ต้องยุบสภาอำนาจของรักษาการนายกก็ต้องยุบได้เพื่อให้ระบอบมันเดินหน้า
อืม อืม
อืม
เมื่อมึงบอกตันแล้วเกิดสุญญากาศก็อนุญาตให้รัฐประหารเข้ามามึงบ้าเปล่า
อืม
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 ไม่มีรัฐธรรมนูญไหนบอกให้รัฐประหารเข้ามายึดได้
อืม
ไปตีความแล้วไปออย่างนั้นเป็นไปไม่ได้
มันมีไอ้นี่อยู่พี่
คืออย่างนี้ที่ลีดเรื่องนี้ขึ้นมาคือตอนนี้มันมีคำอธิบายว่า คนเชียร์พรรคเพื่อไทยพยายามจะอธิบายว่ายุบสภาไม่ได้
มีทั้งสองทาง
จากความเห็นของคนคนเดียวแล้วไปอธิบายว่าคนเชียร์เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ย
ใช่ใช่
กำลังชี้นำสังคมว่ายุบสภาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คืออย่างนี้มันมีเรื่องซับซ้อนหน่อยคือมันอาจจะมีเรื่องพิทักษ์ตัวตนของตัวเองไงเพราะว่าส้มบอกว่ายุบสภากูก็ฝ่ายที่จะเรียกว่านางแบกหรืออะไรก็แต่ก็บอกว่ายุบไม่ได้
อืม
อืม
เพื่อเป็นปฏิกิริยากับส้มว่า
อืม
มึงแม่ง AR ก็เรื่องยุบสภา
อืม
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 อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ยุบหรอกจะยุบทำไมรัฐแพทองธารไม่ได้มีความผิดอะไร
อืม
แล้วยังไม่ได้ถึงทางตัน
อืม
อืม
ใช่ไหมคือไม่งั้นแล้วมึงอ้างขึ้นมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวฮุนเซนมาเดี๋ยวอันวามาเดี๋ยวมินออนไลน์มาบอกว่าประเทศไทยเป็นงูนปุ๊บตีความแล้วก็ยื้อทำให้ยุบสภาบ้าหรือเปล่า
อืม
มันก็มีแค่ปัญหาเรื่อง
บ้าไง
error ซึ่งมีคนทะลึ่งไปปล่อยคลิป
อืม
ผิดมารยาททางการทูตทำทุกวิถีทางเพื่อจะ ไล่นายกไทยอะไรเงี้ยแล้วมึงก็สุดท้ายไปตามเขาอะไรเงี้ยบ้าหรือเปล่า
อืม
อืม
บ้าหรือเปล่า
ถูกป่ะก็คือก็แก้ปัญหาไปมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยอย่างมาก
บ้าเปล่า บ้าเปล่า บ้าหรือเปล่า
คือนายกก็มีขอโทษ
อืม
ขอโทษ
อืม
อย่างมากก็ลาออก
อืม
อืม
ลาออกก็มีแคนดิเดตคนใหม่มาเป็นนายกเสร็จปุ๊บ
อืม อืม อืม
ถึงขั้นสุดท้าย หมดแคนดิเดต
อืม
ก็เป็นอนุทินสุดท้าย
อืม
มันก็ไปต่อไม่ได้ไปยุบสภามันก็มี process ของมันไม่ใช่แบบปุ๊บ
อืม
ทะลุฮุนเซนปุ๊บพวกมึงแม่งอุ้ยขี้ข้ายุบยุบยุบ
อืม
บ้าเปล่า
บ้าหรือเปล่าบ้าเปล่าบ้าเปล่าเออโอเคตอบตัวเองนะบ้าหรือเปล่า
คือ มันก็มี step ของมัน
เขาบอกว่าอะไรบางคนเขาบอกว่าไม่ควรโดนแบบนี้
อืม อืม
ไม่ควรโดนศาลกลั่นแกล้งแบบนี้แต่ก็ไม่ควรนั่งในตำแหน่งนายกแม้แต่วันเดียว
อืม
<laughs> เพราะว่าไปคุยกับไอ้คุณเซนนะ
คือพรรณิกาก็ย้อนแย้งมากคือมันก็แอบแฝงเจตนานั่นแหละมึงอย่า
เอาหวังอะเอาหวังเลือกตั้งอะ
คือพูดจริงๆเลย
เอาหวังเลือกตั้ง
เหมือนอาหวังสมเด็จฮุนเซนที่แชร์
เรือแบบ
เอ้ย ใครยังเก็บภาพนั้นไว้อยู่ช่วยเอาขึ้น ภาพอาหวัง
คือรู้แหละมั่นใจเหมือนกันว่าเอ้ยมันได้เปรียบถ้ายุบสภามีการ
อืม อืม
เขาได้เปรียบแน่นอน
เลือกตั้งใหม่เนี่ยเขาได้เปรียบแต่ว่าอย่าเอาเหตุผลทางการเมือง
อืม อืม
เพื่อประโยชน์ตัวเองเนี่ยแล้วมาอธิบายอะไรสักเพี้ยนไปหมด
ผม อืม ผมสรุปแบบ ใครเรียกร้องอะไรแล้วได้ประโยชน์เลยนะยุบสภาเนี่ยพรรคประชาชนได้ประโยชน์แน่นอน ลาออกเนี่ยพรรคภูมิใจไทยได้ประโยชน์แน่นอนอันนี้พูดตรงๆในการรวมเสียง
อ่า อ่าฮะ
อยู่ต่อเนี่ยเพื่อไทยก็ได้ประโยชน์แน่นอนอันนี้พูดแบบประโยชน์เฉพาะพรรคการเมืองแบบตัดคำว่าประชาชนออกไปนะเอาแบบประโยชน์ลึกๆในใจของแต่ละท่านนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่มา
อันนี้คืออธิบายแบบเรียวเลยนะ
อธิบายจากประโยชน์ตัวเองนั่นแหละซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันยังไม่ถึงคือ
อืม
สิ่งที่เหตุผลหลักอะที่มันไม่ใช่เพื่อไม่อยากให้นายกอยู่แม้แต่วันเดียวเหตุผลหลักๆของการที่เรียกร้องให้ยุบสภาคืออะไรนะก็คือกลัวว่าจะมีรัฐประหาร
อืม
อืม
กลัวจะเกิดผลักดันให้เป็นสุญญากาศ
อืม
แล้วมันจะไม่มีสุญญากาศฮะไม่รัฐประหารไม่เคยเป็นทางออก
อืม
คุณบอกว่าจะผลักดันไปสุญญากาศแล้วรับพันลึกมันจะทำให้รัฐประหารมันก็ต้องไปต้านรัฐประหารสิวะ
อืม มาเรียก
มัน
กลัวไม่ให้ยุบสภา
ร้องเรียกร้อง
ไม่มี
หนี
ความชอบธรรมใดที่จะมาอ้างว่าทำแบบนั้นแบบนี้เพื่อที่จะนำไปสู่การรัฐประหาร การรัฐประหารไ
ไม่มีเหตุผลนั้นใดๆทั้งสิ้น
ม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นที่จะไปอนุญาตให้เกิดการรัฐประหาร
เป็นคำตอบเลย ถ้าเหตุผลนี้นะ พรรคส้มอย่าลงเลือกตั้งเพราะถ้าเกิดมึงชนะนะเขาจะรัฐประหารมึง
เออ
เพราะนั้นอย่าลงเลือกตั้ง
จริง
ถูกป่ะ
ถูก
ตรรกะเดียวกัน
ถูกตรรกะเดียวกันเป๊ะเลย
ถ้าไม่ยุบสภา
เป๊ะเลย
กูงง
จะทำให้รัฐประหาร ถ้ายังอยู่ต่อจะทำให้รัฐประหารถ้ายุบสภาจะทำให้รัฐประหารเพราะนั้นเนี่ย
มึงก็ต้านรัฐประหารไม่ใช่มาบอกว่ายุบสภาหนีเพื่อจะกลัวเขารัฐประหาร
เออ เออ อืม
เพราะฉะนั้นกลัวรัฐประหารอย่าไปเลือกส้ม
ถ้าส้มจะชนะอย่าเลือกส้มเพราะเดี๋ยวเอารัฐประหาร
เดี๋ยวเขารัฐประหาร
เออ
บอกเลยความเหตุผลเนี้ยสอดคล้องและเป็นจริงกว่า
เออ
และอาจจะเป็นจริงเท่ากันด้วย
จริง
อืมคือ
ตรรกะนี้ใช้ไม่ได้นะครับท่านอาจารย์ปิยบุตร
คือผมอ่ะ คือผมอ่ะ
เฮ้ย
ไม่คือผมมองว่าถ้าเขาพูดว่า
คือเราก็อ่านงานเขาเขาเป็นอาจารย์เรา
อ่า
ยุบสภาเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจด้วยเหตุผลนี้นะผมว่าผมยอมรับได้นะ
อืม
แต่ถ้าบอกว่ายุบสภาเพื่อหนีรัฐประหารเนี่ย พ่วงด้วยเหตุผลให้ประชาชนตัดสินใจเนี่ยผมว่ามันก็งง เพราะว่าไอ้รอบที่แล้วอ่ะยุบสภานะเขาก็รัฐประหาร
ใช่
เออ
เออเออเออ
ใช่ใช่เขาก็รัฐประหารหลังยุบสภานั่นแหละ
เออว่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น
สองรอบเลยนี่
สองรอบเลย
ไปให้สุดทางอยู่บนนรกอย่าไปเรียกร้องหาสวรรค์วิมานอะไร
อืม
เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่จำเป็นที่จะต้องหลังจากโหวตให้พิธา2 ครั้งหลังจากโหวตให้แล้วนะ
อืม
อืม
2 ครั้งเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นภาวะที่จำเป็นต้องเข้าสนามรบ ภายใต้กรอบแบบนี้ไม่งั้นก็คือไม่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เดี๋ยวก็ตอนนั้นก็รับประหารอีกอะ
อืม อืม
ใช่ป่ะถ้ามึงจัดตั้งรัฐบาลก็รับประหารกันมัน กูก็ไม่เข้าใจวิธีอธิบายของพรรคส้มนะแต่ก็เอาล่ะ
อืม
รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ภายใต้
อืม
ข้อจำกัดมหาศาลอยู่บนนรกนี่แหละเพราะนั้นดิ้นรนภายใต้ตรงนั้นขยับเพดาน
อืม อืม
สร้างมันใหม่
อืม
ขยับเพดานจากสวรรค์จากนรกชั้น7ก็กลายเป็นขุม6ขุม5ขุม4เดี๋ยววันหนึ่งเราจะยืนอยู่บนพื้นดินได้
ค่อยๆไต่
นั่นเป็นทางและราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วสำหรับพรรคเพื่อไทยรู้กันอยู่แล้ว สิ่งที่พรรคเพื่อไทยโดนเนี่ยโดนหนักกว่าอยู่แล้วโดนมาตั้งแต่รัฐประหาร2ครั้งสมัครหลุดสมชายหลุดภายใต้นิติสงครามแบบนี้ มียิ่งลักษณ์โดนรัฐประหารตามมาด้วยแพทเศรษฐาตามมาด้วยแพทองธารไม่ใช่1ฮะไม่ใช่ 2ด้วยไม่ใช่3ด้วย
อืม อืม
6คนแล้ว
อืม
อืม
รู้
อืม
รู้
ก็ขยับเพดานกันไปไม่ได้มีอะไรยากแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้ยังเชื่อว่า
อืม
ไม่มีอะไรหรอกตุลาการท่านน่ะหาทางลงให้ฮุนเซนเดี๋ยวเปิดด่านแล้วเดี๋ยวฮุนเซนประกาศชัยชนะเปิดด่าน
อืม
อืม
แล้วประเทศไทยก็ได้พักปฏิบัติหน้าที่ของแพทองธารผ่านไปสัก30วันก็กลับมาเพราะไม่เห็นเหตุผลที่จะศาลรัฐธรรมนูญจะใช้ข้อไหนไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์เหรอ
สบายใจยัง
ผิดจริยธรรมเหรอ
แบบ ไม่คือแบบสังคมไทย สบายใจยังเนี่ยคุณเซน จะประกาศชัยชนะผมว่าเขาน่าจะสบายใจกันนะ แพทองธารออกไป ฮุนเซนประกาศพร้อมเจรจาหลังแพทองธารออกไปชนะเลย
ไม่หรอกไม่พอใจหรอก
ชนะเลย
ไม่พอใจจนกว่าฮุนเซนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
โอ้เหรอ
<laughs> ไม่เอาแค่ชายแดนแล้วนะ
อืม
เอาหมดเลยนะ
ก็คือ
ไม่รู้ก็เรียกก็สะใจคนสะใจก็ต้องถามว่าฮุนเซนมาเป็นนายกเอาไหม
มาถึงกลางกึ่ง
อืม
อืม
ประหลาดคือไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรพูดจริงๆ
อืม
คนไทยอ่ะ
อืม
แต่
คือยอมหมดอ่ะยอมใช้
คนทำม็อบเขาบอกแล้วว่าแต่คนทำม็อบเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ต้องการรัฐประหารเขาไม่เอารัฐประหารและเขาก็ไม่เอาแพทองธารในเวลาเดียวกัน
แต่ไม่ขัด แต่ไม่ขัด
ไม่เอา
ไม่เอาแต่ไม่ขัด
แต่ไม่ได้พูดว่าขัดหรือไม่ขัด
ไอคนที่บอ
ก็สนธิบอกไง
กว่าไม่ขัดก็คือสนธิ
อืม
เออ
คืออ่ะแฟก
มาข ยับมาอันนี้นิดนึง
ต์เนาะ
มาม็อบไหม
อ่ะ
เออ
อ๋อพวกมึงพยายามจะขยับไปเรื่องม็อบนี่เอง
คือพี่ตู่สุดที่รักของผมเนี่ยเขาก็